بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ สิ่งที่เป็นสิ่งถูกสร้าง ที่พระเจ้า ได้สร้างเอาไว้ในโลกนี้ เราจะเห็นได้ว่าไม่มีอะไร ที่จะอยู่ยงคงกระพัน ไม่มีแม้แต่สิ่งเดียวที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว มันจะไม่พังพินาศมันจะไม่สูญสลาย ชีวิตแต่ละชีวิตต้องพบกับความตาย สิ่งถูกสร้างทุกอย่างที่เกิดขึ้น บนโลกนี้จะต้องพบกับการดับสูญ รวมทั้งโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลที่มนุษย์อยู่กัน หลายพันล้านคน เมื่อถึงเวลา ก็จะต้องพบกับการอวสาน ตามกำหนดสภาวะที่พระผู้เป็นเจ้า ได้กำหนดเอาไว้ แต่ว่า ก่อนที่โลกนี้จะสูญสลาย หรือก่อนที่โลกนี้จะดำเนินไปสู่การดับสูญ จะมีสัญญาณต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นสัญญาณเกิดขึ้น ก่อนที่โลกนี้จะดำเนินไปสู่การดับสูญหรือดำเนินไปสู่การอวสาน โดยท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดเอาไว้เมื่อสิบสี่ศตวรรษที่แล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นแบบนี้เป็นร้อยๆเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นก่อนที่โลกนี้จะดำเนินไปสู่การอวสาน และสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี มันก็เกิดชัดเจนมากในบางสัญญาณในยุคของเรา บางสัญญาณก็เกิดขึ้นในลักษณะที่ค่อยๆชัดเจนมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเราได้พูดคุยกันมาแล้วถึงยี่สิบสี่สัญญาณ ที่มนุษย์ในโลกนี้ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ ว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วตามสิ่งที่มูฮัมหมัดได้บอกเอาไว้เมื่อสิบสี่ศตวรรษที่แล้ว วันนี้อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เราจะได้พูดคุยกัน แล้วท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ จะได้เห็นนะครับว่าสิ่งที่ ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ตรงนี้ เป็นเรื่องที่มนุษย์ทั้งโลกปฏิเสธไม่ได้ว่าณเวลานี้มันเกิดขึ้นอย่างมากแล้วทั้งๆที่สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้นในยุคที่ท่านศาสดามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชีวิตอยู่ เหตุการณ์ตรงนี้นะครับในสัญญาณที่ ยี่สิบห้า เป็นสัญญาณวันอวสานโลก ที่บรรดานักวิชาการอิสลามได้ให้ข้อสรุปว่า ในยุคท้ายๆก่อนวันอวสานโลกจะอุบัติขึ้น จะมีพวกดารา พวกนักร้อง พวกศิลปิน พวกเต้นกินรำกิน พวกร้องรำทำเพลง จะปรากฏให้เห็นในสังคมอย่างดาษดื่น ปรากฏในสังคมอย่างมากมาย และก็แพร่หลาย สังคมแต่ละสังคมจะนิยมชมชอบ กับอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการร้องเพลง จะนิยมชมชอบในตัวของศิลปิน นิยมในการที่จะให้ลูกหลานของตนเองนะครับ ร้องเพลง เต้นกินรำกิน สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นชัดเหลือเกิน ในสังคมบ้านเรา จนกระทั่งรายการโทรทัศน์บางรายการมีรายการเฉพาะที่ รับสมัครหรือว่าประกวดการร้องเพลง ในนามของโรงเรียนหรือนามส่วนตัวก็ตามแต่ มีรายการในบ้านของเรามีรายการเฉพาะในรายการตรงนี้เลย มีสปอนเซอร์มีค่าใช้จ่ายอย่างมากมาย แล้วก็รู้สึกมีความชื่นชมอย่างยิ่งที่เยาวชนนั้นก้าวเข้าไปสู่การเป็นศิลปิน ก้าวเข้าไปสู่การเป็นนักร้อง แล้วก็เต้นกินรำกิน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อิสลามถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องห้าม เป็นอาชีพที่ต้องห้ามในหลักการของศาสนา เพราะว่าเบื้องหลังอาชีพนี้ มันจะนำชีวิตไปสู่ความเหลวแหลก ไปสู่ความ มอมเมา ไปสู่การมั่วสุม และไปสู่ความวุ่นวายต่างๆในชีวิตอย่างมากมาย เราจึงเห็นได้ว่าชีวิตของคนที่เป็นศิลปิน ดารานักร้อง พวกเต้นกินรำกินเนี่ย เป็นชีวิตที่จะไม่ราบรื่น แต่งงานกันไปกี่คู่กี่คู่ก็ตามแต่พบกับคำว่าบ้านแตกเกือบทั้งนั้น มันเป็นสิ่งที่มีความวุ่นวายต่างๆมากมาย ซึ่งไม่ใช่ณเวลานี้ที่เราจะมาคุยกันในรายละเอียดว่ามันมีอะไรที่ผิดบ้างในการที่ลูกหลานของเราจะไปเป็นพวกนักร้องเป็นศิลปิน พวกเต้นกินรำกิน คงจะไม่พูดในประเด็นนั้น คงจะไม่เจาะลึกในประเด็นนั้น แต่ส่วนที่จะพูดตรงนี้ ก็คือเน้นหนักว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นในยุคท้ายๆ ก่อนวันอวสานโลกจะอุบัติขึ้น นั่นก็คือพวกดารา พวกนักร้อง พวกศิลปิน พวกเต้นกินรำกิน พวกร้องรำทำเพลง จะอุบัติขึ้น จะปรากฏขึ้นในสังคมของเรานี่อย่างมากมาย มาดูหลักฐานจากคำสอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ท่านนบีได้บอกว่า อิดัตตะคอดัลไฟอุดุวะลัน วัลอามานะตุมักนะมันวัสซะกาตุมักรมันวะตะอัลลุมุลอิลมิลิฆอยริดดีน วะซะฮะเราะติลกัยนาตวัลมะอาซิฟ ซึ่งเป็นเรื่องที่ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้และเราก็ได้พูดคุยมาแล้วในบางส่วน ท่านนบีบอกว่า เมื่อประชาชนในยุคท้ายๆได้ยึดถือนะครับ เอาการเล่าเรียนในศาสนาเอาการเล่าเรียนในเกี่ยวข้องกับสามัญเกี่ยวข้องกับโลกนี้เป็นส่วนสำคัญ แล้วก็รายได้ของแผ่นดินหมุนเวียนอยู่กับในน้ำมือเฉพาะคนชั้นปกครอง ความรับผิดชอบต่างๆถูกปล่อยปละละเลยการจ่ายซะกาตถูกทอดทิ้ง สามีตามใจภรรยาทุกอย่างแต่ทรยศต่อแม่ของตนเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านนบีได้บอกเอาไว้แล้วก็บางข้อเราก็ได้พูดคุยกันไปแล้วแต่ส่วนที่สำคัญอยู่ตรงนี้วะซอรฮะติลกัยนาตวัลมาอาซิฟ การเต้นกินรำกินการร้องรำทำเพลงจะปรากฏ แพร่หลายในสังคม ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เมื่อท่านนบีได้บอกเอาไว้ในสิ่งนี้ ในยุคที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ยังไม่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่อิสลามได้แพร่ขยายไปในคาบสมุทรอาหรับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ยังไม่เกิดขึ้นแต่ณเวลานี้ท่านนบีได้บอกเอาไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แล้วเหตุการณ์ตรงนี้มันก็กำลังเกิดขึ้นในสังคมของเราที่เห็นได้อย่างชัดเจนมาก ในยุคนี้นะครับ ไม่ว่าจะมีการจัดงานฉลองกันในที่ใดก็ตามแต่ ในโอกาสใดก็ตามแต่ มักจะมีพวกดารานักร้องศิลปินพวกเต้นกินรำกินมาร้องรำทำเพลงมาแสดงในงานนั้นๆอย่างเมามัน แม้ว่าจะเป็นงานศพก็ตามแต่ก็มี การร้องรำทำเพลงเกิดขึ้น งานฉลองวันเกิดงานฉลองตำแหน่ง งานฉลองประจำปี เทศกาลลิ้นจีเทศกาลลำไยเทศกาลนั่นเทศกาลนี้งานลอยกระทงงานขึ้นบ้านใหม่ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์เป็นวัฒนธรรมที่มันเกลือกกลั้วไปด้วยเรื่องของการร้องรำทำเพลงเรื่องของการเต้นกินรำกินทั้งนั้นเลย แล้วรายการวิทยุต่างๆท่านพี่น้องผู้มีเกียรติสังเกตบ้างไหม รายการวิทยุ รายการทีวี หนังสือพิมพ์วารสารนิตยสารก็จะมีการโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องของดาราเกี่ยวกับเรื่องของศิลปินเกี่ยวกับเรื่องของนักร้องนักแสดงทั้งสิ้น จนกระทั่งวารสารบางเล่มนี่นะครับมีจำนวนหลายสิบเล่มเป็นร้อยๆเป็นร้อยๆวารสาร นะครับของบ้านเรา พูดถึงเรื่องของดารานักร้องทั้งนั้น คนนั้นจีบคนนั้นคนนี้จีบคนนี้คนนั้นอกหักคนนี้ไปมีชู้คนนี้ไปมีสัมพันธ์คนนี้มีกิ๊ก ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้มันจึงทำให้คนในสังคมเนี่ยบ้าคลั่งและก็คลั่งไคล้อยู่กับเรื่องของ นักนักแสดงเกี่ยวกับเรื่องของศิลปินเกี่ยวกับเรื่องของการร้องรำทำเพลงกันอย่างมากมาย รายการทีวีที่เรียนให้พี่น้องทราบไปในตอนต้นนะครับเดี๋ยวนี้รายการเราท่านทั้งหลายก็อาจจะชมกันในแต่ละสัปดาห์โดยเฉพาะจะมีในช่วงของเสาร์อาทิตย์นะครับ มีรายการที่จะประกวดการร้องรำทำเพลงและตอนนี้นะครับก็เป็นที่ฮิตมากๆนะครับเอาเด็กตัวเล็กๆที่เสียงดีๆอายุน้อยๆมาประกวดร้องเพลงกัน แล้วตอนนี้ดาราวัยรุ่นคนที่เป็นวัยรุ่นทั้งหลายนี่นะครับอยากที่จะไต่เต้าขึ้นมาเป็นคนที่รู้จักในสังคมก็จะพยายามก้าวเข้าไปสู่วงการแบบนี้ เข้าไปประกวดร้องเพลงเข้าไปประกวดความสามารถไปประกวดสรีระร่างกายไปประกวดความสามารถเพื่อที่จะให้ตนเองเนี่ยเด่นดังในแวดวงตรงนี้ ท่านนบีจึงบอกนะครับว่ายุคท้ายๆ ศิลปินพวกดารานักร้องพวกเต้นกินรำกินพวกร้องรำทำเพลงเนี่ยจะปรากฏในสังคมของเราอย่างดาษดื่นอย่างมากมาย แต่ที่สำคัญก็คือ มันเป็นอาชีพที่ไม่ฮาลาลนะครับเป็นอาชีพที่ต้องห้ามในหลักการของศาสนา จึงเห็นได้ว่า งานของมุสลิม ที่มัสยิดถ้าหากว่ามัสยิดนั้นเนี่ยมีอิหม่ามที่เคร่งครัดในเรื่องของหลักการศาสนา จะไม่มีการแสดง ในเรื่องของการร้องรำทำเพลงทั้งสิ้น ไม่มีลิเกฮูลู ไม่มีลำตัดไม่มีดนตรีไม่มีสตริงไม่มีสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องของการร้องรำทำเพลงในเรื่องของการเต้นกินรำกินเนี่ยไม่มี แต่ถ้าถ้าหากว่าเป็นมัสยิด โดยที่อิหม่ามคนนั้นเนี่ยไม่เข้าใจศาสนา เป็นอิหม่ามที่หันหลังให้กับศาสนาแต่ก็ยังรั้งตำแหน่งเอาไว้แล้วก็ไม่ได้สอนให้คนเนี่ยรู้ศาสนาคนในตำบลบ้านนั้นก็จะโง่เขลาเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเวลาจัดงานมัสยิดอะไรก็ตามแต่ที่ทำรายได้ให้แก่มัสยิดก็จะหามาแสดงกันในงานของมัสยิดไม่ว่าจะเป็นลิเกไม่ว่าจะเป็นดนตรีไม่ว่าจะเป็นลำตัด แม้กระทั่งจะเป็นในเรื่องของการเสี่ยงทาย การแข่งนกเขา ก็มีในเรื่องของการพนันเหล่านั้นเนี่ยนะครับเอาเงินเข้ามัสยิดเพราะคนเข้าใจว่าเงินเข้ามัสยิดนะเป็นเงินถูกกฎหมายก็แล้วกัน จะผิดในเรื่องศาสนาหรือไม่ผิดในเรื่องของศาสนาไม่ต้องว่ากัน ได้อิหมัมแบบนี้ก็ยุ่งเหมือนกันพี่น้องครับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่เอาศาสนาก็เลยนำเอาการแสดงดนตรีการนำเอาพวกดาราศิลปินเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหารายได้เข้ามัสยิด แปลว่าอิหม่ามคนนั้นหรือว่าสบุรุษของคนที่อยู่ในมัสยิดนั้นเนี่ยเป็นคนที่ห่างไกลในเรื่องของศาสนาเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชัดเจนมากว่าผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้น จำเป็นอย่างยิ่ง จะต้องออกห่าง จากเรื่องของการร้องรำทำเพลง จากเรื่องของการเป็นดาราเป็นศิลปิน แต่พี่น้องอาจจะคัดค้านนะครับบอกว่าเอ๊ะเห็นดาราที่เป็นมุสลิมนี่หลายคน ที่เป็นมุสลิมแล้วก็ มีหน้ามีตาสร้างชื่อเสียงให้แก่วงการสังคมมุสลิมอย่างมากมาย ผมก็ขอชี้แจงตรงนั้นนะครับว่าดาราเหล่านั้นไม่มีแม้แต่คนเดียวเลยที่เอาศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่มีดาราเหล่านั้นที่เป็นมุสลิมสักคนเดียวที่จะเป็นบ่าวผู้ภักดีต่ออัลลอฮ์ด้วยหนทางที่ถูกต้องไม่มีแม้แต่คนเดียว เพราะถ้าเกิดว่าคนเหล่านั้นเป็นบ่าวผู้ภักดี คนเหล่านั้นต้องเข้าใจว่าอาชีพแบบนั้น เป็นอาชีพที่ต้องห้าม ในหลักการของศาสนา เป็นอาชีพที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องออกห่าง เพราะผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับจะต้องนำเอาหลักการ ของอิสลามเนี่ยเข้าไปสู่การดำเนินชีวิตทุกขั้นตอน ผมได้เคยเรียนให้พี่น้องทราบในตอนคุยกันในช่วงต้นๆนะครับเกี่ยวกับสัญญาณวันกิยามะห์นะครับว่า โลกนี้เนี่ยที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายได้เกิดมาใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ย ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติลองคิดซิว่า เราเกิดมาเพื่ออะไร บางคนเนี่ยให้คำตอบกับตนเองไม่ได้ทั้งๆที่เป็นมุสลิม ทั้งๆที่เป็นผู้ที่อาจจะละหมาดครบวันทั้งห้าเวลา แต่ให้คำตอบจากคำถามตรงนี้ไม่ได้ จำเอาไว้นะครับพี่น้อง ชีวิตในโลกดุนยานี้เนี่ยเราเกิดมาเพื่อทำหน้าที่ประการสำคัญประการเดียว นั่นก็คือ ทำหน้าที่เอาอิสลามเนี่ยไปใช้ในการดำเนินชีวิต ใช้ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงวันตายนั่นแหละคือหน้าที่ที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของเราในโลกนี้ ในเมื่อชีวิตของเราต้อง มีหน้าที่ที่สำคัญประการที่ยิ่งใหญ่ตรงนี้ ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ สร้างสร้างความเข้าใจให้แก่ตนเองนะครับว่า อะไรที่อิสลามสอน อะไรที่อิสลามบอกว่าทำได้ อะไรที่อิสลามบอกว่าทำไม่ได้เราก็จะต้องนำเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาปฏิบัติกับชีวิตของเราอย่างเคร่งครัด ในส่วนหนึ่งที่อิสลามบอกว่าการทำซินาทำไม่ได้เราก็จะต้องออกห่าง ในส่วนหนึ่งที่อิสลามบอกว่าเรื่องของการพนันเราเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ได้เราต้องออกห่าง ในส่วนหนึ่งของผู้ชายที่บอกว่าใส่ทองคำไม่ได้ผู้ศรัทธาชายทั้งหลายต้องออกห่างใส่ผ้าไหมไม่ได้ผู้ศรัทธาชายทั้งหลายจะต้องออกห่าง สำหรับสตรีมุสลิมะก็สามารถที่จะใส่ได้ ใส่เครื่องประดับที่มาจากทองคำใส่เสื้อผ้าที่มาจากผ้าไหมส่วนผู้ชายใส่ไม่ได้ผู้ชายก็จะต้องออกห่าง เรื่องของเสียงเพลงเสียงดนตรีการร้องรำทำเพลง การเต้นกินรำกิน ด้วยด้วยการมีเสียงเพลงประกอบสิ่งเหล่านี้ ท่านนบีบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องห้ามในหลักการของอิสลามใครที่เข้าไปเกลียกเกลือกกลั้วอยู่กับเรื่องเหล่านี้นะครับ ตายไปแล้วในวันกิยามะห์โทษทันที่เขาจะได้รับก็คือการถูกน้ำตะกั่วที่หลอมเหลวนะครับกรอกเข้าไปในรูหู ซึ่งมันเป็นโทษทันที่หนักหนาสาหัสมาก แต่ว่าคนในยุคนี้นะครับ แกล้งทำเป็นลืมกับสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการร้องรำทำเพลง จึงทำให้ ซีดีเพลง อยู่ในรถของคนที่อ้างว่าเป็นมุสลิมเนี่ยเยอะแยะไปหมด แม้กระทั่งในในในบางส่วนที่ผมไปเจอมานี่นะครับบ้านที่มาเรียน เรียนในสิ่งที่เป็นกอลัลลอฮ์กอละรอซูล มาทำความเข้าใจกับกุรอานมาเรียนศึกษาหะดีษของท่านนบีปฏิบัติตามสุนนะห์แบบฉบับของท่านนบีอย่างเคร่งครัดแต่วันที่แต่งงานลูกสาวของตนเองมีเสียงเพลงเปิดดังกระหึ่มในงานได้อย่างไร สิ่งนี้มันก็เกิดขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่เรากำลังพูดคุยอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านนบีบอกว่าจะอยู่ในสังคมไหนก็ตามแต่ในยุคท้ายๆแม้ว่าจะเป็นสังคมของมุสลิมก็ตามในยุคท้ายๆนี้ จะมีพวกดาราพวกศิลปินพวกเต้นกินรำกินพวกร้องรำทำเพลงเกิดขึ้นในสังคมอย่างมากมาย แล้วมันก็จะ แพร่หลายไปในสังคมอย่างมากจนในที่สุดนะครับ คนในสังคมมุสลิม ก็จะไปยึดถือว่าอาชีพเหล่านี้เนี่ยเป็นอาชีพที่ฮาลาลเป็นอาชีพที่อนุมัติในหลักการของศาสนาทั้งที่มันเป็นอาชีพที่ฮาราม มันเป็นอาชีพที่ต้องห้ามในหลักการของศาสนา ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านครับ พิจารณาในเรื่องนี้แล้ว ต่อไปนี้เราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องออกห่าง ออกห่างจากเสียงเพลง ออกห่างจากเสียงดนตรี แล้วก็ซีดีต่างๆในบ้านของเราที่มันมีมีเสียงเพลง เป็นซีดีเพลงเป็นคาราโอเกะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเอาออกจากบ้านไปเถอะ เพราะบ้านเราตั้งหากว่ามีของฮารามอยู่ในบ้าน มีสิ่งที่ผิดต่อหลักการของศาสนาอยู่ในบ้าน ความจำเริญอัลลอฮ์จะไม่ให้เกิดขึ้นในบ้านของเรา มาลาอิกะฮ์ที่จะเข้ามานำเอาความเมตตาของอัลลอฮ์นำเอาริสกีของอัลลอฮ์นำเอาความโปรดปรานของอัลลอฮ์มาสู่บ้านเราเนี่ยจะไม่เข้าบ้านหลังที่มันมีของฮาราม ของต้องห้ามอยู่ในบ้านของเรา ด้วยเหตุนี้เราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องปลดเปลื้องเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยออกไปจากบ้านของเราเนี่ยให้มากๆและที่เน้นย้ำตรงนี้ก็คือเสียงเพลงเสียงดนตรี สิ่งที่จะขอสรุปให้พี่น้องฟังในช่วงท้ายนี้ก็คือ สัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณหนึ่ง ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ตรงนี้ มันเกิดขึ้นในสังคมบ้านเราอย่างชัดเจนแล้ว นั่นก็คือในยุคท้ายๆ จะเกิดพวกดารานักร้องศิลปินพวกเต้นกินรำกินพวกร้องรำทำเพลงปรากฏในสังคมของเราอย่างดาษดื่นและผู้คนทั้งหลายก็จะสนใจกับผู้คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆเหล่านี้จนกระทั่งสังคมของเรานะครับถูกมอมเมาด้วยเรื่องต่างๆเหล่านี้อย่างมากมายวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์